สวัสดีครับ วันนี้ร้าน BLX IT and Accessory จะมารีวิวหูฟัง OVLENG นะครับ ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรนะฮะ รุ่น OV-F4MV นะครับ เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ แพ็กเกจในการ แพ็คหูฟังนะครับ ออกแบบมาได้สวยสวยดีนะครับ กล่อง พลาสติกใส นะครับ เหมาะสมกับ QQ Skype MSN Yahoo ICQ นะครับ ซึ่งมันก็คือ โปรแกรมที่ใช้ในร้านอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ เราจะแกะออกมานะครับ มาดูกันก่อนนะครับ หูฟังนะครับ ใหญ่ดีนะครับ ฟองน้ำ นุ่มครับ ฟองน้ำข้างในด้วย ตรงนี้น่าจะเป็น ส่วนขยายมันคิด ขยายตรงครอบ ตรงนี้เป็นยางยืดนะครับเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นยางให้มันนุ่มนะครับ ข้างในนี้เป็นยางรัดข้างในอีกเส้นหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้ ยืดได้ ยืดหยุ่นสูงนะครับ เดี๋ยวเรายัดกลับเข้าที่เดิมกันนะ ครับ นี่ครับกางได้ขนาดนี้นะครับ ซึ่งถ้าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นพลาสติกเพียวๆนะครับ เวลาที่ลูกค้าใส่เข้าไปนะครับ หรือแล้วก็เวลาที่มันถอดเนี่ยมันอาจจะดึงแรงหัก ตัวนี้ก็จะเหมือนเป็นตัวช่วยรั้งไม่ให้ดึง มากเกินไป ก็ถือว่าออกแบบมาได้ ดีไซน์ออกมาได้สวยงามนะครับ มี บุข้างในเป็นสีเหลืองตัดกับดำก็โอเคครับ นี่ก็จะเป็นไมค์นะครับ ไมค์แล้วก็ปรับ volume นี่นะครับรูไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็ปรับ volume ครับ แจ็คนี่คือสายของเขาสายจะ เรียกว่าเล็กได้นะครับ เพราะมันเป็นสายเล็ก ไม่มีตัวหุ้มเหมือนหูฟังหมาป่านะครับ นี่ก็เป็นแจ็คของเขาสีเขียว สีชมพู มีปลอก ให้เรียบร้อยนะครับ ดูจุดต่อของสายที่ออกจากหูฟังนะครับ หูฟังตรงนี้ก็นี่ครับ ขยับได้ครับ ยืดหยุ่น ในสรีระของหัวศีรษะของคนที่ใช้งานครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดตามดูได้ที่เพจ ร้าน BLX IT and Accessory นะครับ หรือโทรมาที่ 088-709 9915 นะครับ ขอบคุณมากครับ